คันนี้ครับเก็บตะวันออฟโรดและชมไพรออฟโรดนะไม่มีใครยอมใครเลย track นี้เอาแล้ว เนินแรกเนินแรกรอดหรือร่วงรอดหรือร่วงอ้าวโหยไอเบียนไอเบียนกับโตโยต้ายังไงตะวันมาแล้วมาแล้วหย่อนลงบ่อเนียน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 กริบกริบโอ้โหสกายไปไม่ยอมไม่ยอมไม่มีใครวิ่งเอาสิวะเอาเลยเอาเลยมาแล้วพี่เขียวเอามาพี่เขียวไปกดเวลาให้ อย่าเป็นอย่าเป็นเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเก็บตะวันมีขิงด้วยขิงด้วยชมไพรชมไพรเก็บตะวันขิงนะ โอ้โห ยังไงยังไงพี่เขียวเทคหน่อยเฮ้ยมีช่วยด้วยวะเฮ้ย วินวินโอ้โหช่วยกันช่วยกัน เอารถมาไล่รถมาไล่มา เบลเบลเบลเอาเบลมามันต้องอย่างนี้สิวะเออช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จ๋า พี่เขียวย่านะครับ คู่แข่งมาช่วยคู่แข่งวิ่งกันนะครับ <laughs> เอาสิวะเอาสิวะ นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับทีมเรียนเชิญครับมาแล้วดึงแล้วจ้าลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูไม่อยากใส่ ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยโอ้ยถอยหน่อยหลักช่างมันตอนนี้เอาถอยหน่อยเอ้ยนิดเดียวถอยอีกถอย ดูสิว่าพลังแห่งการรวมใจจะขึ้นได้ไหมจากบ่อมาแล้วพี่เขียวจ๋าพี่เขียวจ๋า พี่เขียวจ๋า เอาสิเอา เอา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 ดูเทคดูเทคดูเทคถอยหน่อยเดี๋ยว มาแล้วนะครับ ชมไพรออฟโรดและเก็บตะวันออฟโรด